วันนี้มีเรื่องมาแชร์ให้ฟังค่ะมาเม้าท์มอยนะ เรื่องที่มาทดสอบสภาวะจิตของแม่โสเมื่อสองวันก่อนค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ให้เพื่อนๆลองฟังให้จบแล้วลองมอง ข้อดีค่ะ ข้อดีที่เกิดนะคะในสถานการณ์นี้ ทุกคนเห็นแม่โสทำคลิปทำช่องนี้ใช่ไหมคิดว่าโอ้โหแม่โสน่าจะต้องเป็นคนที่น่าจะไม่ค่อยเจอปัญหาแล้วนะคะ ตื่นรู้แล้วชีวิตจะต้องแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อาจจะมีกุหลาบค่ะ แต่ว่ามันมาพร้อมก้านแล้วก็หนามนะคะอ่ะเล่าเลยสองวันก่อนคือแม่โสเนี่ยมีมือถือที่ใช้รายเดือนนะคะ ใช้เน็ตรายเดือนของค่ายดีค่ะ แล้วทีเนี้ยจำได้ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ มันมีข้อความบอกว่าค้างชำระอยู่สองเดือนใช่ไหม ทีเนี้ยเขามีข้อความเตือนอีกว่าถ้าเกิดค้างชำระไม่ยอมจ่ายนะยังไม่ยังไม่จ่ายนะก็คือก็คือมือถือจะโดนล็อก เราก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อนนะคะ คือเรื่องการเงินนะคะเป็นยังเป็นเรื่องที่แม่โสฝึกที่จะเคลียร์ปมแล้วก็ก้าวข้ามอยู่นะคะ แล้วทีนี้ วันนั้นแม่โสไปนั่งที่คาเฟ่ของเพื่อน แล้วจู่ๆตอนเที่ยงค่ะ มือถือโดนล็อก ล็อกแล้วหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรใด ๆ ได้เลยนะคะ ทีนี้ แม่โสก็เริ่มดูสภาวะจิตตัวเองโอเคไม่ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรนะคะ ก็เอามือถือเก็บอ่านหนังสือแล้วก็เขียนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ แล้วททีแรกเนี่ยกะว่าจะกลับบ้านสักประมาณตอนค่ำ นะคะ แต่ว่าไม่รู้นึกยังไงสี่โมงค่ะสี่โมงโอ้กลับดีกว่ากลับดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว ไปแวะที่ห้างนะคะ จะไปธนาคารไป ถอนเงินนะคะ เพราะว่าบัตร เอ ที เอ็ม หมดอายุยังไม่ได้ต่อค่ะ เห็นไหมทุกคนแม่โสเจอเอ่อบททดสอบเรื่องเงินอยู่นะ ยังไม่มีเงินไปต่อบัตร เอ ที เอ็ม ก็เลยจะไปธนาคารค่ะ เอาบัตรประชาชนไป ขับรถมานะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะคะ แวะที่ห้างเซ็นทรัลไปธนาคารปุ๊บ เจ้าหน้าที่บอกว่าถอนเงินไม่ได้นะ ต้องมีสมุดธนาคารด้วย เอ้ย ตายละ ต้องกลับบ้าน แต่ตอนนั้นไม่ได้ใจไม่ได้ร้อนรุ่มอะไรนะคะ ก็คือยังนิ่งอยู่ ขับรถกลับบ้านนะคะ คือมันจากคาเฟ่มาห้างแล้วก็บ้านนะ มาที่พักค่ะ มาที่บ้านเนี่ยแหละ แล้วก็เห็นสมุดธนาคารสีน้ำเงิน หยิบเลยค่ะ หยิบเลยนะคะ ไม่ได้ดูอะไรหยิบเลย แล้วก็ขับกลับไปที่ห้าง ไปถึงห้างใช่ไหมคะ ไปธนาคาร อ้าว หยิบมาผิดเล่ม ทำไงดี กลับบ้านไหม หรือว่าระหว่างระหว่างห้างเนี่ยกับบ้านเนี่ย มีบ้านเพื่อนอยู่นะคะ เอ้ย แวะบ้านเพื่อนก่อนดีกว่า ให้เพื่อนช่วย จ่ายให้ก่อนสักงวดหนึ่งหนึ่งเดือนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอเขาปลดล็อกอ่าปลดล็อกเนี่ย เดี๋ยวโอนคืน สรุปว่า เพื่อนก็ลองเช็คในมือถือให้นะคะ แล้วบอกว่าอ้าวมันไม่ใช่ยอดสองเดือนแล้วนะโสสามเดือนแล้วนะเราก็เออ นั้นอย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งจ่ายให้เราก่อน เผื่อว่าจ่ายเดือนเดียวแล้วอาจจะไม่ปลดปลดล็อก เอ๊ะทำไงดี ขับรถกลับมาห้างอีกรอบหนึ่ง นะคะ แล้วก็ มามามาบอกที่ห้างว่ามาบอกที่ค่ายดีว่าช่วยปล่อยสัญญาณให้สักแป๊บนึงได้ไหมสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวจะโอนจ่าย นะคะเขาบอกเขาทำไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่ามันล็อกมันมันทำไม่ได้จะต้องจ่ายสองเดือนนะคะติดอยู่สามเดือนใช่ไหมจ่ายสองเดือน เราก็ถามว่ายอดเท่าไหร่ก็บอกโอเคเท่านี้เท่านี้ โอเคค่อยมาใหม่พรุ่งนี้แต่ว่าก็โอ้โหเราจะไม่ได้ทำไม่ได้ใช้มือถือเลยนะจนกว่าจะห้างเปิดอีกทีนึงประมาณสิบโมงอีกวันนึงนะคะก็เลย เอ๊ะขับรถกลับ แวะบ้านเพื่อนดีกว่า ให้เพื่อนโอนเงินจ่ายให้นะคะแล้วทีนี้ เพื่อนก็โอนจ่ายยอดที่แม่โสไปถามมานะคะ แล้วก็รอค่ะรอว่าให้เขาปลดบริษัทจะปลดล็อกให้ทันทีใช่ไหมเอ๊ะห้านาทีแล้วทำไมยังไม่ปลดล็อก ก็เลยโทรไป call center ของของค่ายนี้ค่ะ ปรากฏว่า สายไม่ว่างเลยค่ะสายไม่ว่างเลยนะคะรออยู่นานแล้วก็ ในตอนที่โทรไปอะค่ะปกติมันจะบอกว่าต้องการทำบริการนี้กดหมายเลขนี้นี้นี้ใช่ไหมฟังจบหลายรอบเอ๊ะทำไมมันมันไม่มี choice ให้เลือกโทรคุยกับพนักงาน นะคะเราก็ตอนนั้นตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ก็คือแม่โสยังใจเย็นอยู่นะยังไม่สังเกตอารมณ์ตัวเองตลอดเลยสภาวะจิตใจตัวเองก็คือโอเคมากนะคะแล้วก็ สักพักนึงแม่โสจำได้ว่าปกติเนี่ยไม่ว่าจะโรงแรมหรือว่าอะไรนะเวลาคุยกับพนักงานพนักงานเนี่ยจะต้องกดศูนย์ใช่ไหมก็เลยลองโทรอีกรอบนึง ซึ่งแม่โสโทรเป็นสิบยี่สิบรอบเลยนะแล้วรอบนั้นเอ๊ะตอนที่เขาบอกว่าต้องการซื้อแพ็กเกจกดแปดแม่โสไม่กดแปดค่ะแม่โสกดศูนย์ กดศูนย์ปุ๊บ เขาบอกว่ากรุณากรุณารอสักครู่อะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ติดสายเยอะนะคะ รอค่ะรอ แล้วก็ รอประมาณสิบนาทีค่ะมีเจ้าหน้าที่รับสายค่ะแล้วก็ บอกว่าทำไมจ่ายไปแล้วนะยังไม่ปลดล็อกให้เพราะว่าต้องใช้งานค่ะเขาก็เช็คเช็คเช็คให้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำการปลดล็อกให้สามารถใช้มือถือได้แล้วก็แบบ นานไหมคะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็บอกประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะโอเค เราก็ครึ่งชั่วโมงนะคะแสดงว่าตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีก็ไม่เกินสองทุ่มสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ สรุปว่า วางสายแล้วก็รอค่ะนานประมาณสิบนาทีนะคะเขาก็ปลดล็อกให้แม่โสก็โอนเงินคืนให้เพื่อนนะคะ สรุปว่า หลังจากที่เสร็จเรื่องเนี้ย คือมื้อค่ำแม่โสก็ยังไม่ได้ซื้อข้าวไม่ได้เลยนะแต่ว่า หลังจากที่ประมวลผลสภาวะจิตตัวเองก็คือ โอเคสภาวะจิตเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ว้าวุ่นไม่อะไรตลอดเวลานี้นะคะ ตั้งแต่โดนล็อกเครื่องตอนเที่ยงแต่สิ่งหนึ่งที่ แม่โสรู้สึกว่าทำไมวันวันนั้นอะ มีความรู้สึกอยู่ๆตัดสินใจกลับบ้านเลยอะตัดสินใจคิดว่าโอ้กลับบ้านดีกว่าจะได้แวะแวะห้างนะคะ ถ้าแม่โสเลือกกลับตอนค่ำตอนที่ร้านปิดนะคะทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ย แม่โสจะจัดการอะไรไม่ได้นะคะก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่โชคดีที่ เพื่อนก็ดีด้วยนะคะแล้วก็ตัดสินใจกลับบ้านด้วยแล้วก็ วันนั้นอ่ะแม่โสก็กลับมาเคลียร์ตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงกับ เจ้าหนี้นะคะ ก็คือค่ายมือถือนั่นแหละ เราคิดลบกับเขาหรือเปล่านะ หรือเราสำนึกบุญคุณที่เราได้ใช้บริการของเขานะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้ฝึกสภาวะจิตตัวเองด้วยนะคะ ถือว่า ตอนนี้ก็ยังเจอบททดสอบอยู่เรื่อยๆค่ะ อยู่เรื่อยๆ ช่วงอาทิตย์ก่อนนะคะแม่โสก็เหมือนอยู่ใน dark night ของ จิตวิญญาณอยู่พักหนึ่งก็เจอเรื่องหนักๆเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆลองดูนะเวลาเจอเหตุการณ์ที่มันกดดันนะคะ สถานการณ์ที่มันคับขันอะ ถ้าจิตของเรานิ่งสงบนะ ไม่ กังวลไม่ใส่ความคิดปรุงแต่งอะ เดี๋ยวอะไรมันก็ จะมีทางออกค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า เรื่องราวเนี้ยมีข้อคิดดีๆอะไรที่เพื่อนๆเห็นบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์แม่โสมานะ